ที่เราคงพยายามผลักดันงานวิจัยต่างๆเนี่ยไม่ได้แค่เพื่อการตีพิมพ์อย่างเดียว แต่เป็นผลงานวิจัยที่เป็นนวัตกรรม แล้วก็สามารถนำไปใช้ในระดับชุมชนได้ครับ ก็เป็นงานวิจัยที่เราภูมิใจนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนไข้โรคไตในบ้านเราเนี่ยมีปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือกว่าที่จะรู้ตัวเนี่ยก็มักจะเป็นในระยะที่ท้ายๆแล้วนะครับ งานวิจัยชิ้นนี้เราก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อจะได้ทำการคัดกรองคนไข้โรคไตตั้งแต่ในระยะเริ่มต้น การพัฒนาตรงนี้จะทำคล้ายๆกับเป็นชุดตรวจด้วยตัวเองนะครับ ก็คนไข้สามารถที่จะตรวจคัดกรองโรคไตด้วยตัวเองได้ ปัจจุบันชุดตรวจชุดนี้เองก็ออกสู่ท้องตลาดแล้วนะครับ เพราะว่าได้ผ่านการรับรองจากอย.นะครับ แล้วก็ที่น่าภูมิใจก็คือว่าชุดตรวจอันนี้ได้เข้าไปในบัญชีนวัตกรรมแห่งชาติด้วย ส่วนตัวก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอาจารย์ที่ภาควิชาอายุรศาสตร์นะครับ คิดว่าทางอายุรศาสตร์จุฬาเองก็คงจะตั้งใจแล้วก็ผลิตบุคลากรทางการแพทย์เพื่อออกไปรับใช้สังคมมากขึ้นนะครับ แล้วก็คงจะมีงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อายุรศาสตร์จุฬา